สวัสดี แกรู้จักคนที่ไปเรื่อยปะวันนี้ฉันมางานปอยหลวงที่วัดบ้านถ้ำอยู่ๆฉันก็มาปรากฏตัวที่นี่ ก็เขาก็กำลังเตรียมงานอะไรกันสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวซูมให้ดูนะ ก็แบบมีพระมีนางรำแล้วก็มีคนจอดรถเต็มเลยพวกคุณป้า คนเต้น นักร้องอะไรไปเขามีอะไรกันน่ะ
เอาเลยเปิดแม่
เป็นตู้ส่งบุญ
ครับตอนเรียนเชิญครับเรียนเชิญใน
ก็เลยอยากส่งบุญให้ใครก็
ศาลาเลยนะครับเรียนเชิญร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
ส่งบุญให้อันนี้เขาส่งบุญให้
หรือว่าท่านที่อยากจะร่วมทำบุญถวายน้ำก็เรียนเชิญได้แพ็คละ29
บิดามารดา
บาท
เอาญาติโยมตั้งอกตั้งใจฮับปอนเด้อ
ได้แล้วพ่อค้าแถมให้ตัวหนึ่งแต่ว่าไม่รู้จะเอาตัวไหนก็เลยไม่เอาของแถมเท่ปะ
เท่ไหม จาก500เหลือ50 บาทเท่ไหม
เป็นโอนนะคะพี่เท่าไหร่คะ
350อ๋อ350
เท่าไหร่นะคะ
เฮ้ย400ตัวนี้ดีกว่าเออใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ใช่ถูกแล้วพ่อค้าจะลดแล้วลดแล้วลดอีกโอนแล้วนะคะโอเคได้แล้ว
จ้าจ้าขอบคุณครับ อายองอาเซโย
<laughs> พี่แนะนำร้านชวนมาก็ได้นะคะปกติขายที่ไหนอะ
ให้ อ่า ปกติเหรอปกติก็มาวิ่งวิ่งเส้นนี้ก็เป็นพร้าวเชียงดาวฝาง
ค่ะ อ๋อขายตลาดไหนพี่ปกติอะ
ตลาดนัด ปกติก็ลงตลาดนัดจริงๆแล้วงานใช่งานก็คือวิ่งงานกาชาดงานฤดูหนาวอะไรประมาณนี้
ตลาดนัดเหรอ อ๋อโอเค
จะวิ่งงานกาชาด
ถ้าใครไปเจอพี่เขางานกาชาดงานฤดูหนาวแถวพร้าวเชียงดาวฝางนะคะอย่าลืมอุดหนุนนะ
ครับเชียงใหม่ครับ แล้วก็แม่ฮ่องสอน
เขาขายถูกมากแล้วก็สวยค่ะอันนี้ปลาหมึกอะไรอะคะแม่หวานลูก
กุ้งกับวุ้นเส้นนะครับ ท่านลองชิมได้อาหารก็สดทุกชิ้นขนาดกินเข้าไปครั้งแรก
ปลาหมึกอะไรนะคะปลาหมึกสาย เป็นหวานเหรอคะ
เงินที่อยู่ในปากเลย
ไม้เท่าไหร่คะ
อาหารก็สดมากนะครับ
ไม้ละ 20
ช่วงนี้อีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับบทเพลงเพลงนี้
เอาสองไม้
คนครองโลกครับ
แค่ไม่เคยกินแบบนี้เลย
ฝากเพลงไว้เพราะแทบต้อง นาทีชีวิตชายของวารีจงโชคดีและปลอดภัย
อร่อย
หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาทีฟังเสียงเสรีนักเพลงยากไร
โดนไหม
ป่าลำคาญเหรอ
มันภาพรัศมีงูเอา
ป๋าผมไม่ใช่บอกป่านะที่ยืนกับคนน้ำอยู่ทางข้างซ้ายนะครับป๋า
เออ